สวัสดีครับวันนี้เราก็เจออีกแล้วครับร้าน บรีส ไบค์ ช็อป นะครับผมวันนี้เราอยู่กับค่าย Benelli ซึ่งเป็นรถ touring อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเหมือนกันวันนี้ผมอยู่กับเจ้า TRK 502 และ TRK 502X นะครับสองคันนี้แตกต่างกันยังไงเรามาเริ่มฟังกันเลยเราเริ่มแต่จากล้อยางจนถึงบั้นท้ายเลยมาอันดับแรกก็คือตัวธรรมดานะครับจะเป็นล้อแม็กตัว X จะเป็นซี่ลวดนะครับโช้ค upside down เหมือนกันแต่ธรรมดาจะเป็นโช้คสีทองส่วนตัว X นั้นจะเป็นโช้คสีดำปั๊มของ Benelli ตรงรุ่นทั้งสองข้างส่วนจาน disc นะครับฝั่ง X นะครับจะมีรอยหยักของจาน disc นะครับส่วนรุ่นธรรมดานะครับก็เป็นจานกลมปกติเลย ไล่ขึ้นมานะครับผม ผมขออนุญาตเรียกว่าปากนกแล้วกันปากนกนะครับเหมือนกันเลย ไฟนะครับของตัว X นะครับจะแปลกตาจะมีเหลี่ยมนิดหน่อยเนาะ ชิวหน้าเหมือนเดิมส่วนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับสองคันนี้ก็ถือว่าไม่ได้เปลี่ยนไปมากนะครับก็เหมือนเดิมทุกอย่างส่วนตัวถังนะครับผมรู้สึกว่าฝั่ง X จะใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับความรู้สึกนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยสภาพตัวถังใส่กิ้งทั้ง2คันเลยนะครับไฟลิ่งเดิมเลยนะครับเดิมจากโรงงานเลยเบาะนะครับ2ตอนนั่งได้สบายๆวิ่งทางไกลกันถือว่าชิวๆกันเลยโซ่สเตอร์ใช้ได้ยาวๆทั้ง2คันเลยนะครับข้อแตกต่างระหว่าง2คันนี้ผมบอกได้ว่ามันแทบจะไม่แตกต่างกันมากนักที่แตกต่างกันไปก็คือท่อของฝั่งตัวธรรมดานะครับจะอยู่ข้างล่างท่อของฝั่ง X นะครับจะอยู่ข้างปี๊บเลยซึ่งปี๊บรุ่นนี้นะครับเขาให้มากับรถเลยนะครับตัว X เพราะว่าปี๊บเขาออกแบบมาเป็นพิเศษจะมีท่อออกมาทางข้างปี๊บและจะมีปี๊บที่ยุบเข้าไปเป็นรูปท่อนะครับแต่ทั้งสองคันมีปี๊บทั้ง3ใบเลย ของแต่งเพิ่มเติมคือสปอตไลท์ข้างหน้ารถนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องทั้ง2คันกันเลยดีกว่าไปครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากฝั่ง502ธรรมดาก่อน นิ่มๆเลย เอกลักษณ์ของเขาก็คือ บิดเท่าไหร่ก็ขึ้นตามมือนะครับ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ สไตล์ของ Benelli โอเค เราไปฟังฝั่งตัว X มั่งดีกว่า เสียงมันจะเป็นยังไงนะ ผมก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน โอ้ ความรู้สึกผมนะครับ ผมว่าเจ้าตัว X เนี่ย เสียงมันจะนุ่มๆ ทุ้มๆ กว่า แน่นๆ มากกว่า เสียงมันจะแน่นๆ มากกว่า หรือว่าเป็นเพราะท่อที่เขาปรับสูงขึ้นมา อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เหมาะกับการ touring ทั้ง 2 คันเลยนะครับผม รู้ไหมครับว่าทำไม Benelli จึงตั้งชื่อว่า 502 ทั้งธรรมดาและตัว X จริงๆ แล้วเครื่องเขาไม่ได้ 502 cc นะครับ เครื่องเขาแค่ 499 cc เท่านั้นเอง ก็ตีไป 500 แล้วกัน ตีไป 500 cc แล้วทำไมเลข 2 มาจากไหน อันนี้ผมก็งงจนผมไปหาข้อมูลมา เขาบอกว่า Benelli ที่มี 502 นั่นก็คือ 500 cc 2 สูบเรียง ผมก็ไขข้อสงสัยตรงนี้แหละ ผมว่าตอนแรกผมก็คิดว่าเขาต้องมี cc 502 cc แน่ จริงๆ แล้วไม่ใช่นะครับ เขามี 500 cc ชื่อรหัสของเขาก็คือ 502 500 cc 2 สูบนะครับผม ทีนี้เรามาฟังราคาของเจ้า TRK ตัวธรรมดาซื้อสดอยู่ที่ 139,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 149,000 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นของตัวธรรมดาอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับผม ส่วน TRK X ราคาสดอยู่ที่ 159,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 169,000 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นแค่ 19,000 บาทแค่นั้นนะครับผม รถราคาดีๆ อย่างนี้ บีไบช็อปมีโปรโมชั่นให้เพิ่มเติมนะครับฟรีจัดฟรีโอน และฟรีค่าดำเนินการต่างๆนะครับผม อย่าลืมนะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจและ YouTube ของ Beat Bike Shop ด้วยนะครับ พูดคุยซื้อขายกันผ่าน Line @beez นะครับ และอย่าลืมนะครับ ทุกวันศุกร์เป็นเวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ทางเพจ Beat Bike Shop นะครับ จะทำการไลฟ์สดให้ทุกท่านได้ฟังเสียงรถกันสดๆ มีอะไรอยากคุยอะไร พูดคุยผ่านหน้าไลฟ์สดได้เลยสำหรับวันนี้นะครับ ผมกับเจ้า TRK ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ